เป็ดย่างฮ่องกงร้านลับเนื้อนุ่มอร่อยที่ซ่อนตัวอยู่ในทาวน์อินทาวน์ที่นี่เขาจะเป็นเป็ดย่างสูตรฮ่องกงเนื้อนุ่มฉ่ำหอมอร่อยยังมีหมูกรอบและหมูแดงเนื้อฉ่ำน้ำราดของเขารสชาติเข้มข้นเหมือนบินไปทานที่ฮ่องกงเลยวันนี้
แล้วเขา แล้ว วัน
JunieReview พามากินอาหารระดับภัตตาคารที่อาฟูเป็ดย่าง
signature
ของที่นี่ก็คือเมนูเป็ดย่างหนังของเขาจะมีความเงาเนื้อนุ่มฟูดูน่ากินสุดๆที่จูนสั่งจะเป็นบาร์บีคิวรวมมิตรสามอย่างโดยจะมีเป็ดย่างหมูกรอบและหมูแดงเนี่ยสามร้อยแปดสิบแล้วได้เยอะแบบจุกๆย่างคือฉ่ำทั้งเนื้อทั้งหนังพอมากินคู่กับข้าวคือมันไปด้วยกันได้ดีสุดๆหมูกรอบที่นี่คือหนังกรอบมากสัดส่วนเนื้อกับมันกำลังดีมีความจุยซี่กินกับมัสตาร์ดคือเหมือนทานอยู่ที่ฮ่องกงจริงๆหมูแดงติดมันมาด้วยทุกชิ้นทำให้นุ่มรสชาติกลมกล่อมไม่หวานจนเลี่ยน
ที่หนัง อย่าง จาน เป็ด จิ้ม หมู
และเขายังมีติ่มซำนึ่งสดเข่งต่อเข่งที่ลูกใหญ่มาก วันนี้จะสั่งเป็นห้าเก๋าแล้วก็ขนมจีบกุ้งเขาให้กุ้งมาเน้นๆแบบนี้เลยเราก็สั่งปลากระพงผัดเต้าหู้อบหม้อดินมาค่ะเนื้อแน่นซอสดีแล้วเต้าหู้กับเห็ดเขาทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ
แล้ว ปลา
กุ้งผัดไข่เค็มฉ่ำซอสรสชาตินัวๆกุ้งตัวโตซอสครีมมะนาวกับกรอบซอสมะนาวไม่หวานจนเกินไปทานได้เรื่อยๆท้ายด้วยชานมฮ่องกงหวานน้อยเข้มข้นหอมชาเขามีอาหารทะเลสดๆให้สามารถสั่งได้แบบนี้เลยค่ะ
ไก่ทอด ซอส ปิด ที่นี่ พิกัด
อาฟูเป็ดย่าง